ครับก็สำหรับอำเภอศรีบุญเรืองนะครับเป็นอำเภอที่ เป็นฮับของการจราจรนะครับก็คือพี่น้องประชาชนที่เดินทางจากกรุงเทพก็จะมาสู่อำเภอ ชุมแพแล้วก็เข้ามาศรีบุญเรืองนะครับเพื่อจะไปที่นากลางหรือว่าหนองบัวลำพูนะครับก็สำหรับการจราจรนะครับตอนนี้จะสังเกตเห็นว่ามีปริมาณรถ มาจากกรุงเทพหรือว่ามาจากทางชุมแพในเยอะมากนะครับตำรวจก็จะจัดเจ้าหน้าที่จราจรนะครับตามจุด ร่วมจุดแยกโดยเฉพาะจุดนี้นะครับซึ่งเป็นทางแยกที่จะไป ที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับก็จะจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกการจราจรตลอดเวลานะครับแล้วก็ ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในเทศกาลนี้นะครับเพราะว่าปริมาณรถมากการจราจรอาจจะติดขัดเป็นบางช่วงบ้างก็ขอความร่วมมือว่าให้ใช้ ความระมัดระวังในการขับขี่รถนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมาอย่าขับนะครับก็ทุกคนก็ขอให้ช่วยกันนะครับ เรียกว่ามีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางนะครับ ก็อย่าใจร้อนนะครับ ก็เชื่อว่าถ้าหากทุกคนทำปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยก็จะทำให้การจราจร ไหลลื่นไปได้แล้วก็ปัญหาอุบัติภัยก็จะไม่มีนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนที่จะสัญจรไปมาในเขตศรีบุญเรืองนะครับก็ฝากนะครับว่า มาตรการตำรวจก็จะเข้มข้นนะครับในการบังคับใช้กฎหมายนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะมาตรการเมาไม่ขับนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุ ของทุกๆปีของทุกเทศกาลนะครับปีนี้ตำรวจก็จะเข้มงวดกวดขันในการขับรถเมาสุรานะครับเพราะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าท่านใดที่ดื่มก็อย่าขับนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ต้องมีว่ากล่าวในขับดี มีการจับกุม ติดรถผม ในระบบ พี ดี เอ็ม สาม มีผลการจับกุมแอลกอฮอล์ เมาแล้วขับ มันจะได้ตามเป้าหรือไม่ได้ตามเป้าแต่ในระบบต้องมีทั้งสามอย่าง อย่าให้ช่องว่าง ว่างโหว่ หรือว่าการว่ากล่าวทุกข้อกล่าวหาที่เรามี ถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ ลงให้ครบทุกข้อหามันจะมากจะน้อยก็ค่อยว่ากันไป นะเพราะว่าของเราก็ต้องใช้ สถิติบริหารตัวเลขให้ได้ ส่วนการจัดการจราจรก็ดู นะถ้ามันหางยาวก็ใช้แมนนวล แต่มันจะมาเป็นพักๆมันจะหลุดไฟแดงตรงนู้นแล้วมาสะสมของเรา ก็ใช้ อ่า ใช้ใช้แมนนวลนะหรือว่าถ้ามันติดขัดมันมากก็บกกลับแค่นั้นเอง เชื่อว่าทุกคนทำได้แล้วขอบคุณครับแค่นี้
หมดเอาตึ้ง หน้าเอ็ด ตึ้งเอาตึ้งตึ้ง พัก ถ้าฝ่ายไม่จองนั่นนั่นต้นไม้
การที่จะได้ไปวางแผนกันเอา